วันนี้ขออนุญาตพูดเกี่ยวกับมวลสารพระพุทโธของคุณแม่บุญเรือน โตบุญเติมนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนที่แล้ว ผมได้มีโอกาสไปกราบครูบากฤษดาสุเมโธ ณ วัดป่ายางจังหวัดลำพูน ซึ่งตอนนั้นผมก็ได้เตรียมพระองค์หนึ่งไป ตั้งใจจะให้ครูบาท่านอธิษฐานจิตเพิ่มเติมให้ เพื่อจะนำพระองค์นี้ไปแช่ในน้ำมันไพลทอง ให้เป็นของอธิษฐานของศักดิ์สิทธิ์ ก่อนจะไปผมก็นำพระองค์ที่ว่าห่อใส่กระดาษทิชชู่ แล้วพับทิชชู่ใส่ในซองใสอีกที ซึ่งคนทั่วไปมองภายนอกก็จะไม่มีทางรู้แน่ว่าในห่อกระดาษนี้เป็นอะไร เมื่อไปถึงที่วัดป่ายางและเห็นโอกาสเหมาะๆ ผมจึงรีบนำซองที่ใส่พระองค์นี้ออกมา และรีบให้ครูบาท่านอธิษฐานจิตให้ โดยไม่ได้นำพระออกจากซอง ปรากฏว่าครูบาท่านจับพระแล้วอธิษฐานจิตให้เพียงชั่วครู่ สักพักท่านก็บอกว่า อ้าว เต็มแล้ว เต็มแล้ว ผมก็สาธุ สาธุ ขอบพระคุณครับครูบา แล้วก็รับพระคืนจากครูบา ขณะที่ผมหยิบพระออกจากมือของครูบา ท่านก็พูดทักขึ้นมาว่า อ้าว นี่มันพระของคุณแม่บุญเรือนนี่ ซึ่งก็เป็นเช่นนั้นจริงนะครับ เพราะพระที่ผมนำไปให้ครูบาท่านอธิษฐานจิตเพิ่มเติมให้ ก็คือพระพุทโธเหนือพรหมเนื้อเกสรที่มีมวลสารพระพุทโธน้อยของคุณแม่บุญเรือนของวัดอาวุธนั่นเอง ซึ่งเนื้อเกสรที่ว่านี้ก็คือเนื้อไพล ซึ่งเป็นสมุนไพรเดียวกันกับน้ำมันไพลทองที่ผมจำหน่ายอยู่นะครับ หลังจากที่ครูบาท่านอธิษฐานจิตให้แล้ว ผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับรุ่นพี่ท่านหนึ่ง แล้วก็เล่าเรื่องดังกล่าวให้ฟัง ซึ่งตอนนั้นผมก็นึกเสียดายว่าไม่ได้ถามเรื่องรายละเอียดของพระรุ่นนี้ที่ครูบาท่านบอกว่าเต็มแล้วเต็มแล้ว หมายถึงพลังงานเต็มมาอยู่แล้ว หรือว่าเป็นเพราะครูบาท่านอธิษฐานจิตให้จนเต็ม กับเรื่องที่ครูบาท่านทราบได้อย่างไรว่า พระนี้คือพระของคุณแม่บุญเรือน โตบุญเติม รุ่นพี่ท่านนี้ก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นเพราะพระรุ่นนี้มีมวลสารพระพุทโธน้อยปี 2494 ที่คุณแม่บุญเรือน โตบุญเติมอธิษฐานจิตทำให้พลังงานเต็ม และทำให้ครูบาท่านสัมผัสกระแสพลังได้ว่านี่คือพระของคุณแม่บุญเรือน เพราะเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าพลังจิตของคุณแม่บุญเรือนนั้นแรงขนาดไหน ซึ่งผมมาคิดตามก็รู้สึกว่าคงจะจริง เพราะรู้สึกว่าตั้งแต่นำพระเหนือพรหมนี้ไปแช่ในน้ำมันไพลทองแล้วจำหน่ายออกไป รู้สึกว่ารีวิวของคนที่ใช้บอกว่าดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บางคนยังทักมาบอกเลยว่านอกจากจะใช้นวดดีแล้ว บางครั้งนำน้ำมันไปทาที่ตุ่มแดงๆ ก็ยังหาย สุดท้ายผมก็เลยได้ข้อสรุปว่าไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือพระเก่า ราคาถูกราคาแพง จะทันคุณแม่หรือไม่ทันคุณแม่ ก็มีพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด หากมีมวลสารพระพุทโธที่ทันคุณแม่บุญเรือน จะออกวัดสัมพันธวงศ์ วัดสารนาถ วัดอาวุธ หรือวัดไหนๆ ก็เป็นของดีของศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด ซึ่งเห็นได้จากประสบการณ์มากมายที่หลายๆ คนได้พบเจอ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆ ก็ตาม จึงแล้วแต่ว่าใครจะสะดวกหรือชอบบูชารุ่นไหนก็บูชาได้เลย ถือว่ามีพลังงานของคุณแม่บุญเรือนทั้งหมด แต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะบูชาพระรุ่นไหน ผมก็แนะนำง่ายๆ ก็คือพระพุทโธเหนือพรหมของวัดอาวุธนี่แหละครับ ที่มีทั้งมวลสารพระพุทโธน้อยของคุณแม่บุญเรือนแบบจัดเต็มอัดแน่นไม่มีกั๊ก เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าวัดอาวุธเป็นคลังแสงของพระพุทโธน้อยอยู่แล้ว และรุ่นนี้ก็ยังมีทั้งมวลสารพระเหนือพรหมของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ และที่สำคัญคือบูชาเพียงไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้น พร้อมทั้งได้ร่วมบุญกับทางวัดอาวุธอีกด้วย ท่านใดสนใจก็สามารถบูชาได้ที่วัดอาวุธวิกสิตาราม บางพลัด กรุงเทพมหานคร ณ ศาลาวัตถุมงคลหลังนี้ หรือจะทักแชทฝากให้ผมบูชาได้เลยนะครับ ใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับวัตถุมงคลของคุณแม่บุญเรือน จะเป็นรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่า ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ กราบบารมีคุณแม่